กรี๊ดแตกทั้งด้อมหลังพี่โป๊ปเล่นนอกบทกับเบลล่าอีกแล้ว อุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะมีคนเล่นนอกบทอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับพระนางจากละครพรหมลิขิตทางช่องสามพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานีเพราะเบื้องหลังที่ปล่อยออกมาให้ได้ติดตามกันนั้นหวานไม่แพ้กับในจอเลยล่าสุดช่องสามก็ได้ปล่อยเบื้องหลังพรหมลิขิตตอนที่สิบหกออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้งซึ่งเป็นฉากที่โป๊ปเบลล่าจะต้องเล่นงัดข้อเพราะนอกจากจะไม่งัดข้อตามบทแล้วหนุ่มโป๊ปยังดึงมือของสาวเบลล่าเข้ามาจุ๊บด้วยท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่าเล่นแบบนี้ไม่ใช่พี่น้องละมั้งเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าเบื้องหลังน่ารักเกินหอมมือไปอีกทำไมดูเหมือนเขาเป็นแฟนกันจริงๆแบบน่ารักขำๆฮ่าๆเราเขินเบื้องหลังน่ารักอะสวีทกว่าในละครไปอีกเจอพี่โป๊ปจุ๊บมือน้องเบลแบบนี้จะขิดแล้วจริงๆนะอีตอนงัดข้อแล้วจุ๊บทำไมไม่อยู่ในละครล่ะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรขำๆอยู่ตรงนี้ก็ได้ชอบอันนี้อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักกันไปพ้น แหมแหมแหมขยันเล่นนอกบทแบบนี้คิดอะไรหรือเปล่าคะพี่โป๊ปเอาเป็นว่าคู่นี้จะมีลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงไหมก็ต้องรอติดตามกันเพราะมีคู่รักคนบันเทิงหลายคู่เหมือนกันที่เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง